โอเค ตอนนี้ขบวนกำลังออกจาก โรงเรียนบ้านบะนะครับ ตอนนี้ขบวนแรกผ่านไปแล้ว อ้าว สวัสดีครับ อันนี้ผู้ถือป้ายนะครับ เป็นขบวนแรกนะครับของ อย่าเพิ่งเดินเร็วเด้อรอกันก่อน อันนี้เป็นทีม ขององค์การบริหารตำบลบะนะครับ ร่วมเดินขบวน ขบวนที่2โรงเรียนลานทรายพิทยาคมท่านผู้ชม เป็นโรงเรียนลานทรายพิทยาคมของเรา เป็นขบวนที่2ท่านผู้ชม สวยงามมากทีเดียว แต่ละขบวนอลังการ มากเลย โอเค พอระยะทางก็น่าจะร่วม2 กิโลกว่าๆนะครับ เป็นขบวนที่สวยงามจริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปฝั่งนี้ หน้าโทรศัพท์ไม่เบอร์มือ ชัดผมเบอร์ดูซิกำลังอยู่ในช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มนี้จะตามให้ได้ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวจะรอดักตอนนี้ก่อนดีกว่า ขบวนยาวแล้วก็สวยงามมากท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังออกถนนใหญ่แล้วนะครับ114 ผู้ชมอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชม เป็นขบวนอันที่อลังการและสวยงามทีเดียว สวยงามมากทีเดียว นะครับ เสื้อสีเขียวด้วย สุดยอดจริงๆ เคยนะ
ไม่เห็นไหลสด
ใน YouTube ครับ ตอนนี้ขบวน เข้าถนนใหญ่แล้ว ขบวนลานโรงเรียนลานทรายพิทยาคม นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ขบวนก็ชะลอรอกันไปด้วยท่านผู้ชม ขบวนสวยงามทีเดียว ต่อมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านเฉนียง ตอนนี้ขบวนก็ชะลอก็ ปลายขบวนยังไม่ออกจากโรงเรียนท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คือหัวขบวนขบวนสองขบวนก็ไล่ๆติดๆกันมาเรื่อยๆนะครับ สวยงามทีเดียว ขบวนนี้เป็นขบวนของโรงเรียนบ้านเฉนียง สวยงามทีเดียวโอ้น่ารักมากท่านผู้ชม ครับ ขบวนไปถึง นี่เป็นบ้านเฉนียงของเรา โอ้สวยงามมากเลย ดูสิสวยหมดทุกอย่างสง่างามด้วย ผ้าไทยผ้าไหมนะครับ นี่ สุดยอดเลย ขบวนสวยๆโดยเฉพาะผ้าไหมแล้วก็ถือ รูปพระฉาลักษณ์นะครับสวยงามทีเดียว พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เสียงบรรเลงปี่พาทย์ นะครับ นี่ bye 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 มาเลยครับมาเลย อันนี้เป็นขบวนแฟนซีมีมะเขือมีไข่ไก่ด้วยสดๆเลยไข่ไก่สดๆอ๋อไข่ไก่โรงเรียนนะครับ อันนี้เป็นป้ายบ้านบ้านเฉนียงคู่กันสวยงามมากบรรเลงด้วยเพลงโบราณสวัสดีครับ น่ารักจังเลยโอ้ สวยจริงๆนะครับ เป็นผ้าไหมด้วยนะครับสวยงามมากเลย โอ้ยนี่ไงขบวนเดิน ขบวนยาวมากเลย อันนี้เป็นเพลงบรรเลงของ เพลงโบราณด้วยการเป่าบรรเลง ให้ เป็นขบวนของ อ้าวลืมไปแล้ว ของใครไม่รู้ผ่านมาแล้ว เนี่ยดูใส่เสื้อหม้อห้อมด้วยชุดหม้อห้อมสวยงามที่เดินผู้ชมสวยจริงๆเลยแต่ละขบวนนี่ จะดูน่ารัก ดูสวยงามตามกล้อง นู่นกล้องอยู่นู่น ต้นอ้อยประดับประดาด้วยสวยงามทีเดียว ของบ้านโนนสูงท่านผู้ชมมีผลไม้มีส้มมีมะนาวประกอบ สวยงามทีเดียว นี่ของโรงเรียนนะครับ บ้านอะไรบ้านเฉลียงเหรอ